ไม่พูดนะคนอยู่คนเดียวนะนี่
อยู่ไหนวะ โอ้ยาชูชี้ฟ้า
มีคนเดียวด้วย เออ
เห็นก็
ตกม้าตาย
สูงมาก
แบบจะไหล
มา
แพ้ เขาลงเมื่อกี้
ปึ๊บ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 ปะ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 
พระอาทิตย์ เอาให้มันอยู่ตรง
ป้าป้า
ปะ
อารมณ์ศิลป์ว่ะ
ถ้า ถ้าแบบเอฟเฟกต์ sound effect เองด้วย
กูแซวไปแล้ว หมาภูใครเข้าป่าไปมา อ่ะบูมคนที่บ้านเก็บไว้ไหนอะ
คนที่นู่นอยู่ไหนอะ
บนหัวเลยเหรอ
โอ้
ปีกปีกบินมา
หลบหลบหลบ
เฮ้ยรอพี่ป้อมรอพี่ป้อม
รอไอ้หม้อไอ้หม้ออย่าเอาหน้าลงนะ
เฮ้ยทำไมไม่แคสอ่ะ
เอ้ยมามา
ตรงนั้นแหละที่ทรายลงตะกี้
วิ่งมา มาแล้ว
เหี้ยยังฉันแหละ
ทรายกูลงมาแล้วอ่ะ
แต่ละคนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เรียกสไลเดอร์ไอ้สไลเดอร์
วังภูอันนี้เขาเรียกว่าภู
กูยืนครั้งหนึ่งในชีวิต ด้วย